ไปล่องแพเปียกที่แม่สวยกันจ้า หลังจากแพ็คของเสร็จเรามาถึงที่นี่บ่ายสองโมงครึ่งฉุกละหุกจองคิวแทบไม่ทัน มาถึงปุ๊บก็มานั่งรอคิวล่องแพกันเลยค่ะ ไม่มีที่อยู่ ก็เลยไปนั่งใต้สะพานรอค่ะ รอรอบแพออกเดินทางเขาจะโทรมาแจ้ง เล่นกันอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งเลย เจอกลุ่มน้องๆที่มาเล่นอยู่ตรงนี้ค่ะ วาย ทู เค ไปแล้วหนึ่งแมตช์น้ำเย็นสบายมากๆ พวกเรานั่งเล่นกันประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มๆที่นั่งรอแพค่ะ นั่งจนสภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน สภาพคือไม่ค่อยสนุกหรอกเนาะ คิดว่าไงอะคลิปนี้ยาวมากๆเลยนะ ฝากทุกคนกดหัวใจให้หน่อย และแล้วก็ถึงเวลาไปล่องแพกันจ้า เขามีทั้งลำโพง แล้วก็มีคนนำทางให้พวกเราด้วยนะคะ แพที่นี่ยาวมาก แล้วมีด่านให้เราได้สาดน้ำกันตลอดทางเลย สภาพคือไม่ได้ ไม่ได้เก็บหน้าตัวเองเลย อยากบอกทุกคนว่าได้เจอได้เจอหลาย ๆ คนที่นี่ สนุกแบบบอกไม่ถูกเลยค่ะ เปียกช้ำแล้วเมามันกันหนักมาก สภาพวันนั้นคือสนุกสุดๆ ทุกคนเห็นปะล่ะ อยากบอกว่าเราได้กรีดจนหมดเสียงเลยนะเนี่ย น้ำเย็นก็สนุกคนเมาก็มันไปหมด เราจะบอกเลยว่าล่องแพครั้งนี้เนี่ย เราล่องแพทั้งหมดสองรอบค่ะ ไม่ได้ติดอกติดใจ ไม่ได้ติดลมใดๆทั้งสิ้น แต่ล่องแพไปทั้งหมดสองรอบ รอบแรกเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ ขากลับยังรู้สึกแบบ เออกลับเลยก็ได้เนาะ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมีรอบสองต่อแหละ ก็กลับไปถึงปุ๊บก็นั่งรอเห็นว่า เอ้ย มันยังไม่ มันยังไม่ค่ำมาก คิดว่าน่าจะอยู่ต่อได้ ด้วยอารมณ์แบบมึนเมาแล้วอะเนาะ ก็จะมีความแบบเออนิดนึง ขากลับได้นั่งรถกลับค่ะ ระหว่างทางคือเปิดคอนเสิร์ตกันอย่างหนักหน่วง พระอาทิตย์ใกล้ตกดิน แล้วเราก็มาถึงที่จอดรถของแม่สวยค่ะ ฝุ่นเยอะมาก และเราก็ไปต่อกันรอบสองเลยค่ะ รอบนี้บอกเลยว่ามันกว่าเดิมคนเยอะสุดๆ ล่องแพเสร็จก็คือสภาพตกเย็นประมาณหกโมงครึ่ง เตรียมตัวกลับบ้านเลยค่ะ จะบอกว่าขากลับเนี่ยเราเป็นโชเฟอร์ขับเองด้วยนะ เพราะว่าชายฉกรรจ์ทั้งสามท่าน ควบคุมที่นอนของตัวเองเป็นที่เรียบร้อย อยากบอกว่าสนุกมาก ได้เห็นความสุขของทุกคน ได้เห็นสภาพที่ไม่ค่อยได้ปลดปล่อย เป็นความสัมพันธ์ในทีมที่รู้สึกแน่นแฟ้น กลับมาถึงเชียงของปั๊บยังไม่เข้าบ้านฮะ บางคนยังสลึมสลือ เพราะหลับตลอดทาง บางคนก็ทิ้งรองเท้าไว้ที่เขื่อนแม่สวย แต่ก็กลับมาเมามันกันที่เชียงของคาเฟ่ทริปนี้สนุกค่ะ